เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม GTA san Serv Career นะครับผมก็เป็นเกมแบบว่าออนไลน์นะครับ ก็มีน้องๆขอกันเข้ามาครับว่าให้ลองใช้เมาส์คีย์บอร์ดมือถือเล่นหน่อยว่ามันเล่นได้ไหม โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เชื่อมต่อบลูทูธเจ้าตัวนี้นะ ตัวเชื่อมตัวนี้นะครับ ได้เชื่อมต่อบลูทูธเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องไปเปิดตัวแอป V3 ก่อนนะครับ โอเค พอเข้ามาในแอป V3 นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราไปที่จุด 3 จุดก่อนนะครับผม อันนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันตัวหนังสือมันตัวเล็กเนาะ กดไปที่คำว่าลูกบอลลอยน้ำนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเปิดกดตกลง โอเค อันนี้คือลูกบอลลอยน้ำของเรานะครับ ที่ผมเลื่อนมาเนี่ย เห็นปะที่มันวิ่งตามมือผมอะโอเค แล้วเราก็กดออกมาครับ เข้าไปที่เกมเลยปึ๊บ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะอัดจอให้ดูแล้วกันเนาะ แบบว่าตอนตั้งค่ามันจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับ โอเค เราก็กดที่ปุ่มลูกบอลลอยน้ำนะครับ V3 นะฮะปุ่มนี้ กดปุ๊บก็จะขึ้นค่าปุ่มพวกนี้มานะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเลยCtrl C บวก Ctrl บวก F1 F2 ผมได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ Free Fire กับ PUBG นะ ลองเป็น Ctrl F3 แล้วกันนะครับ โอเค ปุ่มเยอะไปหน่อยนะครับ ให้เรากดที่ New บนแถบด้านบนนะครับ ปึ๊บ เอาแค่นี้พอ ก็ปุ่ม scope อะไรเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้หรือว่าไงก็เอาทิ้งได้นะครับ ก็ปุ่มคลิกขวานะครับ จะเป็นปุ่มใช้หมัดนะครับ แล้วก็ปุ่มเดินก็ตัวนี้นะครับ ตัว L เป็นคันโยกนะครับ ปุ่มวิ่งนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวชิปแล้วกันเนาะ โอเค กดที่คีย์บอร์ดเลยนะครับ เอามาวางตรงปุ่มวิ่งนะครับ เปิดปิดไมค์นะครับ ใช้เป็นอะไรเดียเปิดปิดไมค์เป็น control แล้วกันเนาะ กด control เพื่อเปิดไมค์พูดนะครับ ปุ่มเปลี่ยนอาวุธอะไรเงี้ย คือตอนเนี้ยผมยังไม่เคยเล่นไงเกมเนี้ย ก็เอาแค่ให้ดูก่อนว่ามันเล่นได้หรือไม่ได้นะครับผม โอเค อันนี้เป็นเมาส์ขาวๆนี่เป็นเมาส์มุมมองนะครับ ให้วางไว้ทางขวานะครับ โอเคแค่นี้เนาะ แล้วก็กด save นะครับ บันทึกลงในแอปนะครับ แล้วกดตกลง โอเค มาหันจอนะครับ เดี๋ยวจะได้แบบเห็น2จอนะครับผม อันนี้หันจอนะครับ แล้วก็ปุ่มเดินนะครับ ปุ่มเดินนะครับ ต่อยนะครับ กดคลิกขวานะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือเล่นแบบปกติเลยเนาะ เล่นได้ปกตินะครับ หันจอนะครับ ตามเมาส์นะครับ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็เล่นดีอยู่นะครับ ไม่ดีเลย์อะไรนะครับ กดคลิกคือต่อย โอเค ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ กดชิปนะครับ ปุ่มวิ่งเนาะ ก็ให้กดที่ชิป วิ่งนะครับ อันนี้คือวิ่ง แต่เวลาวิ่งเนี่ยเหมือนจะ <laughs> หันจอไม่ค่อยไปเนาะ เวลาวิ่งมันหันจอไม่ได้ว่ะทุกคน เวลาวิ่งนะครับ หันจอไม่ได้เห็นปะแต่เวลากดเดินเนี่ยหันได้ปกติ เวลาเดินหันจอปกติ แต่เวลาวิ่งมันหันไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเวลาเล่นในมือถือมันหันได้ไหมอ๋อในมือถือมันก็หันไม่ได้ โอเค ในมือถือมันก็หันไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราต้องเอามือขวามากดปุ่มวิ่งนะครับ มันก็หันไม่ได้เหมือนกันเห็นปะมันก็ไม่ได้อะไรอะมันก็ปกติ ปุ่มเปิดปิดไมค์ผมใช้เป็น control เนาะ กด control เห็นไหมครับ ไมค์จะเป็นสีเขียวนะครับ เวลากด control ก็คือเปิดไมค์พูดนะครับ โอเค สรุปแล้วก็คือเล่นได้เนาะ ใครที่สนใจจะเล่นนะครับ ก็ซื้อมาเล่นได้ครับ สั่งจาก Lazada เนาะ ก็อย่าลืมนะครับว่ามันรองรับแค่ถ้าเป็น iOS นะครับ รองรับแค่ 13.3 ลงไปนะครับ iOS เวอร์ชัน13.3 ลงไป ส่วน Android นะครับ รุ่นที่ใช้ CPU MediaTek นะครับ เล่นไม่ได้นะฮะ ส่วน CPU ตัวอื่นก็น่าจะได้หมดนะครับ แต่ตัวที่ชื่อ CPU Kirin นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นบางคนบอกว่าต้องเป็น Android 10 นะครับผมถึงจะเล่นได้ แต่อย่าง Snapdragon อะไรพวกนี้ก็คือ Snapdragon นี่เล่นได้แน่นอนครับ โอเค ก็รีวิวแค่นี้เนาะ ก็แค่ให้รู้ว่ามันเล่นได้อะมีน้องๆขอเข้ามาครับ บอกว่าถ้าเล่นได้เดี๋ยวจะเอาบอทมาโถมซับให้ โอเค ก็อย่าลืมทำตามสัญญาด้วยนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม